มูลนิธิไลออนส์สากล LCIF มอบรถพยาบาลฉุกเฉินและครุภัณฑ์ทางการแพทย์พร้อมอุปกรณ์มาตรฐานและเงินบริจาคให้กับโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรี เวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 26 มิถุนายน 2568 ได้จัดให้มีขบวนประชาสัมพันธ์ของคณะไลออนส์สากล LCIF เริ่มจากวงเวียนสระแก้วลพบุรี แห่ประชาสัมพันธ์การมอบรถพยาบาลฉุกเฉินและครุภัณฑ์ทางการแพทย์พร้อมอุปกรณ์มาตรฐานให้กับโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีครับ โดยแห่ไปรอบเมืองลพบุรี แล้วสิ้นสุดขบวนประชาสัมพันธ์ที่โรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีครับ โดยมีไลออนทิพวรรณ เชื้อเจ็ดตน ผู้ว่าการไลออนส์สากลภาค 310A2 ได้เป็นประธานในพิธีครับ นอกจากนี้ยังมีไลออนดร.พิสุทธิ์เทพศิลป์วิสุทธิ์ประธานโครงการมอบรถพยาบาลฉุกเฉินและครุภัณฑ์ทางการแพทย์พร้อมอุปกรณ์มาตรฐานและเงินบริจาคให้กับโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีครับและยังได้รับเกียรติจากนายประยูร สิริวัลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้กล่าวต้อนรับและนายแพทย์เมธีวงศ์เสนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีกล่าวขอบคุณครับ
I've got that lion spirit up in my head, up in my head, up in my head. I've got that lion spirit up in my head, up in my head today. I've got that lion spirit here in my heart, here in my heart, here in my heart. I've got that lion spirit here in my heart, here in my heart today. I've got that lion spirit down in my feet, down in my feet, down in my feet. I've got that lion spirit down in my feet, down in my feet today. I've got that lion spirit all over me, all over me, all over me. I've got that lion spirit all over me, all over me today. I've got that lion spirit up in my head, here in my heart, down in my feet. I've got that lion spirit all over me, all over me today.
โครงการนี้เป็นความร่วมมือของสโมสรไลออนลพบุรีภาค 310A2 สโมสรไลออนลพบุรีศรีชลสิทธิ์ภาค 310A2 สโมสรไลออนกรุงเทพคอสโมโปลิแตนภาค 310C และเดอะไลออนคัพออฟโยโกฮาม่าทาจิบานะ 330B Japan ในการจัดหาทุนร่วมกัน โดยได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิไลออนสากล เนื่องจากสโมสรไลออนลพบุรีนะครับได้จัดกิจกรรมหารายได้ แล้วมีเงินคงเหลืออยู่จำนวนหนึ่ง จึงได้นำเข้าที่ประชุมเพื่อพิจารณา สโมสรได้เห็นถึงความจำเป็นและความสำคัญของโครงการกับเป็นไปตามนโยบายของไลออนสากล สโมสรจึงมีมติสนับสนุน และได้เชิญชวนสโมสรไลออนดังกล่าวนะครับ มาร่วมโครงการนี้ด้วยกัน แต่เนื่องจากโครงการนี้นะครับมีมูลค่าสูงถึง 2,500,000 บาท สโมสรจึงขอรับการสนับสนุนจากมูลนิธิไลออนสากล ตั้งแต่วันที่ 11 เมษายน 2567 ผ่านทางไลออนสง่าวนาสินชัย ซึ่งเป็นผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310A2 ในขณะนั้น เพิ่งได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการบริหารปีบริหารของท่านไลออนทิพวรรณเชื้อเจ็ดตน จากนั้นทางผู้ว่าการภาคนะครับ จึงได้ประสานงานกับไลออนวาทิตบุญยปราการ ผู้ประสานงานมูลนิธิไลออนสากลระดับภาครวม จึงทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จครับ
Lion spirit here in my heart, here in my heart, here in my heart. I've got that lion spirit here in my heart, here in my heart today. I've got that lion spirit down in my feet, down in my feet, down in my feet. I've got that
พิธีมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์ประกอบไปด้วยรถพยาบาลมูลค่า 2,400,000 บาท เตียงผู้ป่วยชนิดควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า มูลค่า 180,000 บาท ที่นอนป้องกันแผลกดทับ 1 ชุด มูลค่า 16,000 บาท พร้อมกันนี้สโมสรไลออนลพบุรีก็ยังมีความประสงค์บริจาคเงินจำนวน 267,000 บาท ซึ่งเป็นรายได้จากการจัดกิจกรรมต่างๆของทางสโมสร ให้แก่โรงพยาบาลมะเร็งลพบุรี เพื่อนำไปใช้กิจการสาธารณประโยชน์ต่อไปครับ สโมสรไลออนลพบุรีภาค 310A2 สโมสรไลออนลพบุรีศรีชลสิทธิ์ภาค 310A2 สโมสรไลออนกรุงเทพคอสโมโปลิแตนภาค 310C และ The Lion Cup of Yokohama Tachibana 330B Japan ขอขอบคุณมูลนิธิไลออนสากล และผู้มีจิตอันเป็นกุศล ที่ได้ร่วมกันบริจาคตลอดจนผู้ประสานงานที่เกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จด้วยดีครับ
I've got that lion spirit here in my heart, here in my heart, here in my heart. I've got that lion spirit here In my heart, here in my heart today. I've got that lion spirit down in my feet, down in my feet, down in my feet. I've got that lion spirit down in my feet, down in my feet today. I've got that lion spirit all over me, all over me, all over me. I've got that lion spirit all over me, all over me today. I've got that lion spirit up in my head, here in my heart, down in my feet. I've got that lion spirit all over me, all over me today.
โครงการนี้เกิดขึ้นนะฮะก็จากสโมสรในลพบุรี
ครับ
นะครับได้ลงพื้นที่นะฮะ เพื่อสำรวจความต้องการของชุมชน
ครับ
ซึ่งได้มาที่โรงพยาบาล มะเร็งลพบุรีและทราบว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยต้องการ ก็คือรถ ambulance
Ambulance ครับ
ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยหลังจากนั้นก็มีการติดต่อกับ สโมสรอีกสองสโมสร
ครับ
ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยทางประเทศญี่ปุ่น นะที่วันที่เห็นเนี่ย
ครับ
เขาก็ครบ 50 ปี แล้วเขาก็อยากจะทำกิจกรรมในประเทศไทย ก็เลยมาประจวบเหมาะกัน
ครับ
นะฮะโดยโครงการนี้เนี่ย ทางสโมสรเนี่ยก็ เตรียม เงินสมทบ 25% นะฮะของทั้งหมดเนี่ย2.5
อืมครับ
ล้านเนี่ยส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือทางมูลนิธิไลออนส์สากล นะครับสนับสนุนมา รวมกันเนี่ยก็เป็น250,000 ตามที่เห็นนี้นะครับแล้วก็
ครับ
หลังจากทางมูลนิธิไลออนส์สากลอนุมัติมาแล้วเนี่ยก็มีการสั่งซื้อรถซึ่งใช้เวลานานหน่อย นะครับ กิจกรรมทั้งหมดเนี่ยมันเป็นโครงการของมูลนิธิไลออนส์สากลที่เรา จะมีโครงการที่จะช่วยเหลือ สโมสร
ครับ
นะที่จะทำกิจกรรมซึ่งกิจกรรมนั้นเนี่ย เกินความสามารถของสโมสร นะครับก็สามารถที่จะขอ grant เราเรียกว่า grant นะฮะไปทางมูลนิธิไลออนส์สากลได้ ซึ่งจังหวัดลพบุรีนี่ก็อย่างที่ทราบนะครับตอนนี้เนี่ยก็เป็นรถคันที่ 4นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการ
อืม
สนับสนุนเรื่องคอมพิวเตอร์ให้โรงเรียนนะครับการช่วยเหลือน้ำท่วมต่างๆที่เกิดขึ้นในปีนี้
ครับ
นะครับสำหรับลพบุรีหรือว่าภาค A2 เนี่ย ปีนี้โครงการที่ได้รับสนับสนุนเนี่ยก็เกินกว่า 325,000 เหรียญสหรัฐ
ครับ
นะครับประเทศไทยทั้งปีนี้ได้มาคือ1 ล้านเหรียญสหรัฐ ครับผม
แล้วนอกเหนือจากรถแล้วยังมี เตียง
อ๋อไอ้เตียงนี่เนื่องจากว่ามันมีเงินเหลือจากการซื้อรถนะครับจากการแลกอัตราแลกเปลี่ยน
ครับ
นะฮะอันนี้เนี่ยเราก็สามารถ ขอซื้อเพิ่มได้โดยที่ว่าต้องแจ้งให้ทางมูลนิธิไลออนส์สากลรับทราบก่อนนะครับก็ได้มีเตียง2เตียงเพิ่มขึ้น นะครับส่วนเงินที่เหลือทุกบาททุกสตางค์เนี่ยต้องส่งคืนทั้งหมด
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นความโปร่งใสที่เราต้องทำ